เคยสงสัยไหมคะว่าตัว Ulthera กับ Oligio เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง และใบหน้าของเราเนี่ยเหมาะสมกับเครื่องไหน วันนี้หมอมีคำตอบค่ะ Ulthera นะคะเป็นกลุ่ม High Intensity Focus Ultrasound นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะปล่อยพลังงาน Ultrasound Focus ลงไปที่ชั้น สแมส ซึ่งอยู่ในผิวหนังชั้นลึกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้หลักๆเลยของเครื่อง Ulthera เนี่ยก็คือจะได้ใบหน้าที่ยกขึ้น มีความ lifting ขึ้นค่ะ สำหรับตัว Oligio นะคะ Oligio เนี่ยเป็นกลุ่มคลื่นวิทยุหรือว่า Radio Frequency นะคะ การปล่อยพลังงานของมันเนี่ยจะปล่อยเป็นความร้อนก้อนใหญ่ๆค่ะ ลงไปที่ชั้นหนังแท้และชั้นไขมัน ซึ่งอยู่ตื้นกว่านะคะ ผลลัพธ์ที่ได้หลักๆเลยของเครื่อง Oligio เนี่ยก็คือจะเน้นเรื่องของการกระชับผิว ผิวเราจะดูแน่นขึ้น firm ขึ้นค่ะ และใบหน้าหดเล็กลงนะคะ เนื่องจากมีการกระชับของชั้นไขมันด้วยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าใบหน้าตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับเครื่องไหน แนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์ที่ EverySkin Clinic ก่อนค่ะ